บรรยากาศ audition True Academy Fantasia Season 8 หรือ Season 8 นะคะของภาคอีสานที่โรงแรมพูแมนราชาออคิดจังหวัดขอนแก่นวันสุดท้ายค่ะ ก็เรียกว่ายังคงคึกคักนะคะ ด้วยเหล่าคนมีฝันที่อยากจะมาแสดงความสามารถให้คณะกรรมการได้เห็นกันค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็พกพาความมั่นใจและความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นกันมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I try and I don't know why. จะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมก็ได้ One day Someday no more, no more is cannot I'm gone.
เมื่อกี้ก็เก่งๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าแบบ ทิ้งไปนานทิ้งไปปีนึงก็เลยแบบเก่งๆนิดนึงอะใช่ค่ะเล่นเป็นเมดเล่ก็คืออยากร้องหลายเพลงมากแล้วก็เลยแบบ ทำยังไงดีอยากเล่นทุกเพลงเลยก็เลยเอามาอย่างละท่อนดีกว่ามารวมเป็นเพลงเดียวกัน
ค่ะฝึกนานไหมคะคำอูคูเลเล่
สองวันค่ะก็ 80%แล้วกันค่ะใช่ปีที่3ค่ะปีที่แล้วยังไม่ค่อยพร้อมเลยปีที่แล้วแบบรู้สึกแบบ ถ้าไปมันก็ออกมาแย่ก็เลยงั้นเราเว้นปีหนึ่งดีกว่าแล้วก็ลองมาใหม่จริงๆ AF นี่ตามมาตั้งแต่ AF1 พี่วิทย์ F กับพี่วิทย์แล้วก็2 3 4 5 6 7ก็ดูมาตลอด
มั่นใจขนาดไหน
มั่นใจขนาดไหน ส่วนตัวแล้วมั่นใจค่ะสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการว่าจะให้โอกาสหรือเปล่า
บอกคำเดียวว่ารัก รักรักรัก ไม่มีดอกไม้ให้ไป มีแค่คำนี้ เป็นภาษาดอกไม้ให้เธอ กับความรักที่มืดมนกับฝนที่ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย
Before the cool done run out, I'll be giving it my best. 'Cause nothing gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมหัวใจฉันปลิว
ก็รู้สึกดีครับ กรรมการก็แนะนำหลายอย่าง ให้ผมไปปรับปรุงตัวให้เป็นนักร้องที่ดีขึ้นครับ ใช่ครับ เป็นปีแรกที่ผมมาได้มาสมัครครับ อยากทำให้ฝันเป็นจริงครับ เป็นนักร้องครับ เตรียมตัวมาปีหนึ่งครับ ฝึกมาปีหนึ่งก็ฝึกกับคุณพ่อคุณพ่อเป็นนักดนตรี ก็เลยช่วยสอนผมครับ
คุณพ่อนี่เรียกว่าผลักดันเต็มที่เลยหรือเปล่า
ใช่ครับเต็มที่
นี่เขาติงเรื่องอะไรหรือเขา
อ๋อติดเรื่องว่าผมใช้แรงเยอะไปยังใช้แรงไม่ค่อยเป็น ไม่รู้ว่าไหน ไหนต้องใช้ตอนหนักเบาก็นิดนึงครับ
ถ้าสมมติว่าจากที่นี่นี้จะไปต่อที่เชียงใหม่หรือที่กรุงเทพไหม
อ๋อก็อาจจะไปกรุงเทพครับ
ค่ะเรียกว่าเราต้องพยายามเต็มที่เนาะ
ใช่ครับ
Extraordinary is even more. ไม่ทำตลอดเลย
ชอบอ่ะ ชอบ จะเอา
อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมันไปร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนเหตุผลก็ดูเร่าร้อน
โอเค แต่เขาว่าเป็นพระ ชนะเขาว่าเป็นมาร เบื่อแล้วนะเป็นแต่พระมานานก็อยากเป็นมารสักวันได้ไหม แช่วับแช่วับแช่วาวแช่วับแช่วาวแช่วาวแช่วับ
Time if you can see that now you want to understand you been here all along, so why can't you see you belong with me, you belong with me.
โลกหัวใจกำเริบ love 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 ดูสิมันกำเริบ love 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 you love you เห็นแล้วใจมันอ่อนอ่อนอยากจะอ้อนเธอหน้าดูช่วยมาดูแลรักษากันหน่อยนะ
แล้วบอกไปฮอดโรงเรียนบ่นอกหรือมันไปรอ หรือเปล่า
งานนี้เรายังไม่เต้นกันเลย
มอเตอร์ไซค์ ออกบ้านตั้งแต่เช้าเช้าไปฮอดหอน้องสาว ไป ป่า น้ำ สาว
They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They must say hi, and I must say hey. But
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ถ้าคณะกรรมการอยากให้ดึงความเป็นตัวของตัวเองออกมามากกว่านี้ค่ะ ไม่มีติอะค่ะ แต่ว่าคือคณะกรรมการบอกว่าอยากจะแบบให้มีความโดดเด่นมากกว่านี้ คือมันจะได้แบบมีจุดที่น่าสนใจ
ต่อไปจะเป็นคิวของน้องๆภาคเหนือนะครับ ก็ไปร่วมล่าฝันกันได้ที่ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในวันเสาร์ที่ 7 และก็ 8 พฤษภาคมสัปดาห์หน้าครับ
คนหนึ่งก็ร้องตามนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น